ว
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะเดี๋ยว
สวัสดีค่ะ
จะเข้าคุยด้วย
วันนี้เรามาทำอะไร
ไมโลคิ้วค่ะ
ทำไมโลคิ้ว อืมน้องน้ำมนต์ทำอะไรลูก
ไม่รู้ทำอะไร
ไม่รู้ทำอะไร เราทำไมโลคิ้วกันนะคะ พอน้องน้ำโมเข้ากล้องพี่น้ำขิงแทบจะมองไม่เห็นเลยนะคะ ถูกเบียดนะคะ ไมโลคิ้วของเราวันนี้สูตรที่หนึ่งนะคะ ก็คือ ไมโลแบบผงนะคะ และก็ นมข้น
น้ำข้น
นะคะ เอาสองอย่างก่อน นะคะ ส่วนผสมวันนี้เอาสองอย่างก่อนสูตรที่หนึ่งของเรานะคะ อ่ะมาดูกันว่า
นมข้น
จะออกมาหน้าตายังไงนะ อ่ะตอนนี้นะคะ ใส่นมข้นไปแล้ว เดี๋ยวเราจะใส่
ไมโล
ไมโล
ผ
กันอ่าไมโลผงนะคะ
ง
แล้วก็
อ่ะต่อไปนะคะ เราก็เทไมโลลงไป กะเอานะคะ เมื่อกี้แม่ปามใส่ใส่นมข้นไปสามช้อนโต๊ะนะ
มันจะติดช้อนเลยค่ะ
ติดช้อนเลยค่ะ นี่ก็ประมาณสามช้อนโต๊ะนะคะ
แล้วก็แม่กวนๆไปเรื่อยๆ
อยากกินอ่ะ
ค่ะตก
เดี๋ยวก็ได้กินแล้วน้องเดี๋ยวไปปั้น ปั้น เออให้
เราก็คนไปเรื่อยๆ
ให้มันละเอียดก่อนให้มันจับ
ให้มันเข้ากัน
ให้มันให้มันจับตัวกันเป็นก้อนก่อนค่ะแล้วค่อยมา มา
ทำอะไรคะลูก
นวด มาปั้นเป็นสี่เหลี่ยม เริ่มจับตัวเป็นก้อนแล้ว
เริ่มแล้วนะคะ
แป๊บเดียวเองอ่ะ แป๊บเดียวเองอ่ะค่ะแม่
เราต้องใส่ ไมโลอีกนะ
เออหน้าตาอยู่
ค่ะสูตรนี้นะคะ
กินดิ
มันมันค่อนข้างจะเหลวนะคะ และปั้นเป็นก้อนไม่ได้นะคะ ก็แม่ปามพยายามปั้นแล้วมันมันไม่เป็นทรง มันไม่เป็นทรงนะ นะคะ
ต้องเอาอะไรที่
ทีนี้นะคะก็เลยแก้เกมด้วยการเอาซีเรียลอะค่ะ ซีเรียลยูโรคอปนะคะ เนี่ยค่ะ เดี๋ยวเราจะเอาไปทุบให้ละเอียด แล้วก็ใส่ลงไปในนี้แล้วเดี๋ยวเรามาปั้นกัน
หนูอยากทุบอะค่ะ
น้องน้ำโมอร่อยไหมลูก
อะไร
อร่อยนะ โอเค เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ
หนูอยากเป็นคนทุบ
อร่อยไหมลูก
ได้หมดแหละ น้ำมูกได้หมด
อ่าใกล้หมดแล้วน้ำโม นี่เรารีวิวทำไมโลคิ้วนะลูก หนูจิ้มดูจะหมดละ เนี่ยค่ะ น่าใส่ไปแล้วนะคะ
มาช้าไปนิดนึงค่ะ
มาฮิตหนึ่ง ภาษาใต้วลคำ
อ่า ไปล้างมือมาเดี๋ยวเดี๋ยว
อ่า นี่ไง มันเริ่มพอที่จะปั้นได้แล้วนะ
น้องมองอยากเขียนเล่น
อืม
ถ้าไม่นั้นเดี๋ยวไม่ต้องทำเลยนะ
อ่ะ เริ่มได้แล้วนะคะ เดี๋ยวแม่วันจะลองปั้นดูนะ นะคะ ก็แม่ปามตักใส่นะคะ ตอนนี้ละเลง ตักใส่ผงไมโลนะคะ แล้วเราก็พยายามปั้นนะคะ ให้มันพอเป็นทรง
มันแข็งแล้วค่ะคุณผู้ชม
อ่า
เฮ้
<laughs> พอเป็นทรงนะคะ เสร็จแล้วเดี๋ยวเราเอาไปแช่ตู้เย็น
ไปเชื้อ น้องนโมไปเชื้อ มันจะเป็นแบบยุบขึ้นไปด้วยมันจะเป็นละลายเลย
อ่านะคะ ดู เลอะหน่อยนะคะ ใช้มือเลยค่ะ ทำเองกินเองไม่เป็นไร
ไปล้างมือก่อนนะคะเดี๋ยวจะปวดท้อง
อ่า ต้องไปล้างมือนะคะ
น้องโมยังไม่ล้างมือเลยอะ อยากปั้นจะไม่ล้างมือ พี่พี่ไปล้างมือแล้ว
เดี๋ยวเราแช่ตู้เย็น ให้มันเริ่มเซ็ตตัว
วาย
แล้วเอามาทำเป็นสี่เหลี่ยมก็ได้
ให้ครบแม่ครบเอ่อสิบห้าอันเลยวาย วายให้ครบห้าอันก็พอ
ไมโลคิ้วหรืออะไรเนี่ย
ไม่ฟันไมโลคิ้วอยู่ก้อนหินกันแน่
อ่ะเดี๋ยวค่อยทำเป็นรูปสี่เหลี่ยม นะคะ
ไม่ฟันอ่ะ
ทำแบบนี้นะคะ จนหมด น่าจะได้อีกสัก
แม่อยากกิน
หลายอัน
แม่คะไมโลคิ้วเขาได้ใหญ่ขนาดนั้นนี่
อ่ะ มา แม่ทำให้กิน
แม่แม่
อ้าว
แม่ไม่เอากินเหรอ แม่จ๋ายังไม่ได้ซักซัก
อ๋อ ยังไม่สต็อปเหรอคะ
อยากกินเหรอ
<laughs>
กิน
อ่ะ ทำใหม่อีกรอบนึง
กิน
หลังจากแม่ปามเอาไมโลเมื่อกี้นะคะ ส่วนผสมทั้งหมดนะคะ แล้วไปแช่เย็นนะคะ แม่ปามก็เอามาเซตใหม่นะคะ มาทำเป็นก้อนๆใหม่ แล้วก็โรยด้วยผงไมโลอีกครั้งหนึ่งนะคะ ก็มันไม่เป็นรูปร่างคิ้วเท่าไหร่นะ ดีไซน์นะคะ ฉบับ Homemade นะคะ ไมโลคิ้วฉบับฉบับ Homemade ของแม่ปาม ถ้าถูกใจยังไงก็กดไลค์ กดแชร์ Subscribe ให้ด้วยนะคะ สำหรับวันนี้
ต้องขอลาไปก่อนนะคะ
สวัสดีค่ะ